อัปเดตข่าวเรอัลมาดริดที่น่าสนใจประจำวันที่ สี่ สิงหาคม จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ HalaMadrid ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอลกลาซิโก้ สองหนึ่ง นะ คือว่าตัวผมได้เปิดมาดูตอนที่นาที เจ็ดสิบเก้า อาดากือแลเปิดให้นิโก้ปาร์ตกระโดดมงพอดี แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็สนุก แล้วก็ยินดีกับบาร์ซ่าด้วยนะ ที่สามารถเอาชนะได้ถึงแม้มันจะเป็นแมตช์กระชับมิตรก็ตามนะครับ โดยแมตช์เอลกลาซิโก้นี้มีรายงานว่าท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสเข้าไปชมเกมด้วยนะครับ มาถึงสัมภาษณ์หลังเกมของคาร์โลอันเชลอตตินะครับ เบื้องต้นคาร์โลอันเชลอตติบอกว่า วัตถุประสงค์นั้นคือเราต้องการให้เวลาผู้เล่นนะครับ แล้วก็เราพ่ายแพ้สองครั้งติดแต่อย่าเครียดไปเลยนะครับ เพราะเราขาดผู้เล่น แปด คน แต่เราก็ยังสงบ คือเราจะเน้นไปที่รอบชิงชนะเลิศซูเปอร์คัพกับอตาลันตานะครับ แปลว่าอันเชลอตติ pre-season ก็คือจะไม่เน้นอะไรมาก เน้นจูนระบบ แต่จะไปเน้นตอนที่ซูเปอร์คัพเจอกับอตาลันตาเพราะว่าแมตช์นั้นอ่ะมันจะเป็นแมตช์ทางการนะติโบกูตัวให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะนับสถิติแค่ในระหว่างฤดูกาลอย่างที่คาบาคาวพูดไว้ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ แล้วเมื่อถึงเวลาเราก็มาดูกันนะครับ ก็คือจะบอกว่าแมตช์เนี้ยไม่เน้นจะไปเน้นในลีก เออมันต้องอย่างนี้ แล้วก็เหมือนแบบว่ามีรายงานเหมือนกูตัวเนี่ยออกมาแบบ ให้สัมภาษณ์ถึงเอนดิกนะ ว่าแบบบอกให้เอนดิกใจเย็นลงไม่ต้องลนมาก เดี๋ยวค่อยไปเน้นในลีก มีรายงานระหว่างเกมว่ามีตำรวจเข้าไปถามคาร์โลอันเชลอตตินะครับว่าทำไมคุณถึงให้คามาวิงก้าไปเล่นทางด้านซ้ายนะครับ มีรายงานว่าเอ็มบัปเป้กับเบลลิงแฮมเนี่ยจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับนัดชิงซูเปอร์คัพกับอตาลันตานะครับ มีรายงานว่าอาดากือแล ลูก้าโมดิต และก็ลูคัสบาสเกสจะมีส่วนสำคัญในนัดซูเปอร์คัพนะครับผม ต่อไปยินดีกับโทนี่โค้ชด้วยนะ ที่ได้รับเลือกเป็นนักเตะเยอรมันยอดเยี่ยมของปีล่าสุด สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนาะส่วนชาบี้อลอนโซได้รับโหวตเป็นโค้ชยอดเยี่ยมที่พาไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้เป็นแชมป์นะครับผม ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อไปเป็นข่าวหลุดตลาดซื้อขายนะ ซึ่งรายงานจาก Diario As คือเขารายงานว่ามาดริดเนี่ยจริงๆแล้วในฤดูกาลนี้เนี่ยคือสนใจในตัวอาร์เดียนลาบิโอนะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมาดริดก็ถอนไปอ่ะไม่ได้สนใจแล้วอ่ะ ผมว่าถ้าอาเดียนลาบิโอมาก็คงวุ่นนะผมว่าตัวมันน่าจะสร้างปัญหา หมายถึงว่าปัญหากับสโมสรนะ แล้วก็หลังจากที่เราเห็นพัฒนาการของน้องอาดากือแลไปแล้วนะครับ ก็มีข่าวหลุดว่าน้องอาดากือแลเนี่ยได้มีคนซ้อมพิเศษนะครับ แล้วคนซ้อมพิเศษก็เป็นลูกสาวโมดิต
New trainer.
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับข่าวที่นำมาฝากวันนี้ แฟนๆทีมอื่นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แฟนๆชุดขาวกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะ ส่วนแฟนๆบาร์ซ่านะยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณ แต่ถ้าไม่ก็เรื่องของมึงไอ้สัส